นี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
ครับ ความรู้เรื่องภูเขาผมต่ำมากครับ
มันยาก เวลามันกดดันด้วยแล้วทุกคนลุมกันใบ้
ครับผม
มันยาก มันยาก สนุกไหม
สนุกมากๆครับสนุกมากๆชอบมากๆมาสักเกมนะ
ชอบไหม เอาอีกสักเกมไหมล่ะ <laughs> พอก่อนนะเอาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้นนกุลฝากผลงานหน่อยดีกว่า ให้แฟนๆได้ติดตามครับ
ครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับยาสีฟัน Hi-Herb ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่รสชาติอร่อยนะครับผมแล้วเหมือนโฆษณาอาหารเลยตอนนี้ แต่ว่านอกจากที่รสชาติดีแล้วเนี่ยสรรพคุณยาสีฟันที่ทุกอย่างที่ยาสีฟันอันนึงจะมีได้เนี่ยอันเนี้ยมีหมดเลยครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นได้เลยนะครับแต่ละสูตรก็
ครับของผมคือสูตรอะไรฮะ
พอเสียงอ่อยเลยเพราะตกรอบเดนไนท์ เสียงอ่อยกันเลยทีเดียว แต่ต่อไปใช้ได้นะ ไม่มีตกรอบแล้วนะ ไม่แต่สุขภาพช่องปากดีขึ้นนะครับอ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปฮะนนกุลจะไปถ่ายรูปที่ backdrop แต่ผมบอกตรงนี้ เราแฟนคลับรออยู่นี้ได้เลย เพราะเดี๋ยวหลังจบอีเวนต์นนกุลมีรวมแฟนคลับรวมพลตรงนี้เนาะ
ครับผม
โอเคครับอ่ะส่งเสียงดังกับนนกุลหน่อยแล้ว ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่คิว
ขอบคุณครับเดี๋ยวให้นนกุลลงไปเตรียมตัวนะครับ และหลังจากนี้นะฮะนนกุลจะไปถ่ายรูปที่ backdrop เหล่าแฟนคลับเรารออยู่ตรงนี้ได้เลย วันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้บริหารนะครับ Hi-Herb นะฮะขอบคุณสถานที่ครับบิ๊กซีพระราม 4 ครับ ขอบคุณเลยครับขาดไม่ได้ก็คือ